เออเฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงใคร
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล อ ยู่
เฮ้ย
ใครอะเสียงใครอะ เฮ้ย
พวกเธอหลงทางกันมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
แล้วจิ้งจอกมันพูดได้ด้วยเหรอ
ใช่ทำไมมันไม่คลานล่ะ
ไม่ พอดี
มีสองขา
ข้าใส่ชุดมัสคอตมา มันเป็นมัสคอตมันเป็นมัสคอตใช่
อะเหรอ
ทำไมไม่เปื้อน
มันเป็นมัสคอต
อะไร
น้ำเลยอ่ะ
มัดคอตร้านอะไรเหรอ
ฮะ
มัดคอตร้านอะไรเหรอ
ไม่มีร้านอะไรทั้งนั้นล่ะ แล้วพวกนาย
เอาแล้วเรามาอยู่ที่ไหนแล้วกันเนี่ย
แล้วพวกเธอสองคนเนี่ยหลงเฮงตกเรือหรืออะไรกันมาเนี่ย
เรือล่ม
โอ้เรือล่มเลยเหรอ
อ๋อไม่ได้เรือ พอดีอ่ะพอดี <laughs> ฉันไม่ทำการบ้านแม่เลยโยนฉันลงมาทะเลฉันเลยพัดขึ้นชายฝั่ง
อ๋อ อ๋อ อย่างงั้นเลยเหรอ
ใช่
ส่วนฉันน่ะเหรอ พอดี ฉันมาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ฉันเป็นผู้หญิงคืออะไร
พอดีฉันมาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ฉัน
<laughs> คือเข้าใจนะว่าเราเป็น
เออ แล้วเราจะเอาชีวิตรอดในนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ดิ
มีแต่ต้นไม้
ตัดต้นไม้ไง
ต้นไม้แล้วก็
ทะเล
ทะเล
แล้วก็ทราย
เดี๋ยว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 
เราเห็นซากเรือตรงนู้นนะ
ไหนตรงไหนเอ่ย
ไหน
ตรง
ไหน
ไหนไหน
นู้น
ซากเรือจริงหรือเปล่า
ไม่รู้แต่เราต้องไป
เอ้ยอย่าพึ่งไปดิ
เออบ๊ายบายงั้นเราสร้างบ้านดีกว่าเราสร้างบ้านดีกว่า
อ่ะ bye bye ปะเราจะไปหาตัดไม้
โอเคทุกคนอย่างนั้นเรา
ระหว่างเพื่อนเราไปเก็บของนะ
ต้องไปตัดไม้
ใช่เพื่อนอย่าลืมกลับมาที่เดิมด้วยละเพื่อน
ตัดไม้ตัดไม้
เราจะสร้างบ้านเผื่อให้
ไม่สร้างให้มันสร้างเอง
ก็ได้
ไม่เอาไม่เอาเราเป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีอุ๊ย
บ้านใครบ้านมันนะ
อ๋อ
คนละบ้านเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำการตัดไม้นะทุกคนเพื่อเราเนี่ยจะนำไปเป็นโต๊ะคราฟ
เออ
ที่ดี
อุ๊ยมันจะมืดแล้วอะยังไม่ได้บ้านสักหลังเลย
เฮ้ยมันจะมืดแล้วเหรอ
ใช่ไง
งั้นก็
ใกล้ถึงแล้ว
ทำไงดีอ่ะขุดหลุมฝังตัวเองไง
ทำการ ทำที่กบไอ้กบไผ่ ขุดรูม
หลบภัย
มาแบ่ง
มาได้
มาตรงนี้เลย
ได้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 เร็วเร็วรีบขุดรีบขุดรีบขุด ลงไปด้วย ลงไปได้ไหมเนี่ย
เอื้อ ติดหิน
งั้นลงไปเลยแล้วกันลงไปได้ไหม
เออ เฮ้ยอย่าบัง
เอ้ย
เอื้อตาย
โอ้
เพื่อนเราตุยไปหนึ่งแล้วนะทุกคนเพื่อน ตื่นคืนชีพขึ้นมา จงตื่นซะ สรุปเราขุดอะไรไม่ได้เลย ทำไมเราขุดไม่ได้วะทุกคน
เอ้าเพื่อนหายอ่ะ
ท่านผู้ชมเราอยู่ในหลุม เราอยู่ในหลุมตรงนี้นี่เห็นชื่อเราไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงอู้มันมืดแล้วนะเนี่ยอย่าเพิ่งลงมานะ มันแคบอยู่อย่าเพิ่งลงมา
รู้เราตอนนี้ขุดอะไรไม่ได้เลย
อย่าเพิ่งลงมานะอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาเอาลงมาได้ลงมาได้เลย
เฮ้ยขุดได้ อู้ติดหินอีกแล้ว
มาลงมาได้เลย
ลงมาได้เลยเพื่อนเร็วแล้วก็ปิดเอ้ยแต่ไม่ต้องปิดรูก็ได้หรอก
เราต้องทำอะไรต่อไป แป๊บนึงนะ
เอาเข้าไม่ได้
โอ้ยทำ
เอารีบลงมารีบลงมารีบมาเดินหน้าเดินหน้าเพื่อนถอยหลังถอยหลังเร็วเร็ว
จิไม่ได้
เร็วเร็วเร็วมันใกล้มืดแล้วเพื่อนไอ้เพื่อนย่า
ดูมันกระโดด
ในที่สุดเจ้าก็ลงมาได้เจ้าชื่ออะไร อ่ะเดี๋ยวขอถามก่อนตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเจอกันมาเนี่ยพวกแกชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ฉันชื่อมาครับ
ฮะมาละครับเหรอ
รับ และเจ้าล่ะ
ข้าซื่ออะไรนะ
จิ้งจอกพูดได้
ข้าชื่อว่า
ไอโบ
เฮ้ย ข้าไม่ใช่จิ้งจอกผู้ได้ข้าคือข้าใส่สไปคอร์อยู่นี่
อ้าไม่
ข้าชื่อ
ไอจิ้งจอก
คุง คุงอะไรล่ะข้าชื่ออะตอม
คุงอะไร
ข้าคุงสตูดิโอข้าคือเจ้าของแบรนด์ดังแห่งโลกนี้
เออไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ข้าได้พลัดพรากจากคุณพ่อคุณแม่
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนี่
อ้ายดีแน่
เอ้ยอย่าไม่เอาเราเป็นเพื่อนที่ติดต่อกันนะไว้
โอ้ย
ทำการหาแร่กันต่อเลยทุกคน เราจะเจอไหมหรือเราจะอยู่มืดๆอย่างนี้ต่อไป
เงียบ ทำการ เร็วๆๆๆๆครับ คิดก่อนนะเราจะครับอะไรดีนะ ทำการครับสติ๊ก
มันมืดมากเลยอะ
ถามอย่างเมื่อไหร่เลย
นะครับนี่ ในทางที่ดีคิดในแง่ดีเอาไว้
แกก็ไปอยู่ทางอื่นสิ
คิดในแง่ดีอย่างน้อย เราก็มีกล่องครับ
ข้านี่แหละเป็นคนทำ
แล้วทำไม
ข้าไม่ให้พวกแกใช้ด้วย
ไม่สุดท้ายข้าก็ใช้อยู่ดี เราก็อยู่ในพีระมิด
I am sorry
ใครตีฉันไม่ทราบ
ไอ้นี่ตี
ใครตีตัวเองเลย
คุณลงไปเลยคุณลงไป
โอ้ย ทำไม
ไอ้ขึ้นไม่ได้
มาขึ้นมา
ใครเป็นคนทำ
ข้าไม่ได้ทำข้าขุดหินอยู่ข้าขุดหินโง่ๆหรือว่าเขาเรียกว่าทรายหินโง่ๆอันไหน มันสามารถทำอีหยังได้นี้ มันสามารถทำอีหยังได้นี้ ไหนดูหน่อยสิ ไอ้ทรายนี่มันสามารถทำอะไรได้
แคบมากเลยพื้นที่บ้าน
หยุดพูดบนได้ไหม
เราไม่ได้บ่น
เราได้ pickaxe หินแล้วทุกคนเราทำการ ขุดลงไปต่อเลย
ขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อย
เราต้องเจอฐานนะ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
แกเอาหินข้า
อ้าย นี่
โอ้
มา ฉันจะทำการ
เฮ้ยเฮ้ยเราเจอเหล็ก
ฮะ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ต้องมาดูเลยออกไปเลยออกไปออกไป
ไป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  ไม่เราจะขโมยเหล็กไป
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้วได้แค่หนึ่งอัน โอ้ยจะมาเบียดทำไม
ข้าไม่ได้เบียดข้าไม่เห็นอะไรเลย สรุปนี่คือเราต้องสามารถคีกันเข้าใจเปล่า นี่คือความอะไร
โอ้ยทำไมมันมืดจังเลยมันมองอะไรไม่เห็นเลย
มองอะไรไม่เห็นหรอก
พรุ่งนี้เราต้องทำการหาน้องแกะเนี่ย
ใช่
เออชึบเออขึ้นไม่ได้ มีคนเอาอันนี้มาวางอีกแล้ว
และเจ้ามาหาข้าทำไม
เอาออกออกไป
มา
เช้ายังเนี่ย
ยังไม่เช้าหรอกเราไม่มีเตียง
ข้างบนมี
เมื่อกี้มีแกะก็ไม่ฆ่า
ชึบ
ข้าขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมไอ้พวก
อุ้ยทำไมไม่มีซอมบี้เลยอ่ะ อุ้ยทุกคนไม่มีซอมบี้เลยว้าไม่มี creeper creeper
อย่าลงมาหาเราเชียว
ช่วยด้วย creeper มา
ซอมบี้
ข้าไปก่อนนะบ๊ายบาย
ข้าปลอดภัยให้ก่อน ข้าอยู่ในนี้ปลอดภัยมา เดี๋ยวเราจะช่วยข้า
บ๊ายบายนะข้าไปต่อก่อนนะ
ข้าจะช่วยข้านะ
เราจะเห็นแก่ตัวแป๊บหนึ่งทุกคนเพราะว่าเรายังไม่อยากตุย
ข้าเสร็จแล้ว ไปเก็บเวลได้เลย ข้าอุตส่าห์ข้าให้พวกเจ้า พวกเจ้าต้องมีน้ำใจแก่ข้า
ต้องไปขุดไม้
ข้า ต้องการ
เฮ้ย เราไม่เจออะไรเลยณตอนนี้
ท่านผู้ชมในตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้ไม่มีความสามัคคีอะไรกันเลย ถามจริงดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคน
อะไร
ช่วยด้วย
เป็นไร
เหมือนมีอะไรดูดเข้าไปเลยตอนนี้มันมืดมาก มันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เพื่อน เพื่อนแกเข้าไปในถ้ำ
ข้าเหรอ
ใช่
จริงดิ
ไอ้จิ้งจอกไอ้จิ้งจอกพูดได้
ข้าใส่ชุดมาสคอต ใครก็ได้ช่วยข้าทีเอาข้าขึ้นไปหน่อย
ก็น่า ได้แต่หลังจากซอมบี้มันฆ่าเจ้าตี
ฮะ
ซอมบี้มันมาแล้วนะ
ข้ารู้สึกว่าข้าอยู่ในไหนก็ไม่รู้
สรุปเสียงมันมาจากข้างบนใช่ไหม เฮ้ย เจ้าสุนัขจิ้งจอกมองขึ้นมาข้างบนสิ
ยังศึกษาเอาเวลอยู่นะ
ช้ายัง
อุ้ยใกล้เช้าแล้วฉันจะขึ้นไป
เฮ้ยเพื่อนเราได้ยินเสียงเพื่อนอีกคนนึงเราพูดอะเรากำลังช่วยนายอยู่นะไอ้จิ้งจอกพูดได้
โอ้ยไม่เอา
อือ Slenderman
อ๋อตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มมองเห็นแล้วทุกคน
เฮ้ยหรือว่ามันจะโอ้โหสวรรค์มาหาทุกคนสวนโปรดปราน
ช่วยข้าก่อนข้าขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวสเลเดอร์แมนมา เดี๋ยวข้าจะไปช่วยเจ้าก็ได้ แต่อย่างอื่น ข้าขอหนีจากไอ้สเลเดอร์แมนเจ้าไปไหนหรือ
อ๋อข้าเห็นแล้ว ไอ้หน้าออก
ข้าอยู่ข้างบน
โอ้อันนี้ไม่เป็นถ้ำเหรอเนี่ย
ใช่ เจ้าจงขึ้นมาซะเจ้ามาขุดทางออกเราทำไมเนี่ย ข้าต่อจากที่นี่ข้าจะ ไปซากเรือ
ไปคนเดียวเลยไป
มันไม่ใช่ซากเรือ
ได้ มันคืออีหยัง
มันไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีขวานนะใครมีขวานนะขอขวานหน่อย
ข้ามีแต่ข้าไม่ให้เพราะข้าไปแล้วอุ้ย มีคนมีสติ๊กด้วยแล้วก็มีปลาด้วย โอ้มีซอมบี้น้ำด้วยงั้นแม่ลงแล้ว แล้วก็มีสเลเดอร์แมนด้วยโอ้โห ชีวิตรันทดแท้ ทุกคนชีวิตเรารันทดมาก
ทุกคนเราเอา
เจอสเลเดอร์แมน
อะไรอะ ตัวคราฟไปก่อนนะทุกคน
เฮ้ยเราเจอซอมบี้เราเจอ
ชึบโอเค
ทุกคนคือตอนนี้
เอื้อโอ้ยตกเอื้อ
ความสามัคคีแทบไม่มี ตัด
ชึบชึบโอเค
อู้ เราจะได้อาหารเย็นประทังชีวิตแล้วเพราะเราจะตุยแล้วเนี่ยอีกไม่นาน
เดี๋ยวทำการ
ไอ้งัวไอ้งัว เรียบร้อยครับผมอุ้ยมีงัวอีกตัวนึง ข้าจมน้ำข้าจมน้ำ
ทุกคนเราเห็นน้องเบอร์รี่
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยอุ้ย อู้หู
คนเราจะแกะแล้วเราจะแกะแล้วเอือ
เฮ้ยทุกคน เราเจอโคแล้วนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายใจไม่ออกเอือ
ตายแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าสมน้ำกุย
ตุยแล้ว
เฮ้ยทุกคนเราเจอแกะอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับผมคนแกะข้าขอหน่อยนะ คนเราเจอเบอร์รี่ ทำการเอาเบอร์รี่ก่อน
ชืบชืบชืบข้าจะไปเอา
โอ้โอ้เฮ้ยไปเดินผ่านมันทำไมเนี่ย ทุกคนอันดับแรก เราต้องไปเอาน้องถ่านหินก่อนเลยนะ
อุ้ยพี่ตอมมีซอมบี้มาด้วย มันมีซอมบี้เฝ้าของหนู
<laughs>
อะไรเนี่ย
ตีดตาดอก
พี่ ใช่ ไอ้จิ้งจอกพูดได้มันมีซอมบี้เฝ้าของฉันด้วยแหละ
ครั้งแรกเราเองที่จะว่าไอนะ
ก็ต้องเป็นไอ เพื่อน
พี่จะว่าเป็นไอ
เราจะตุยแล้วนะทุกคน เราจะตุยแล้ว อุ้ยมีสองตัวเลยเพื่อน งั้นขอตัวหนีก่อน หนีแป๊บนึง มีแต่ตัวมาเฝ้าเราเลยนะทุกคน โอ้โห ซอมบี้ใต้น้ำ เพื่อนช่วยดูทีอัส อัสไอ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 ดีดีดี
ดูอีกแล้วกูอีกแล้ว อย่าหลงดิ
มันหลงตลอด
อย่าไม่พูดไอ้จิ้งจอกก็ไม่พูด
จิ้งจอก
คุณจิ้งจอกเขาเพิ่งหูจักกันเอง
คุณจิ้งจอก คุณจิ้งจอกช่วยฉันด้วย มีซอมบี้จะมาฆ่าตัวฉัน ฉันต้องหนีอดตุย เพราะว่าซอมบี้ลุมของฉันเต็มเลย ก็คือ
<gasps> ทุกคน เราจะประตูในทุกหลัง
ฮะ
พวกแกไม่ได้ของแน่นอนหรอก
ไม่ฉันจะไปหาแก
ถ้าจะเอาให้หมดเลยนะเนี่ย
ไม
ชึบชึบ่ ทุกคนมันมีทองข้างบนด้วยอ่ะ
แบ่งเราบ้างสิคุณจิ้งจอก
ทุกคนมันมีทองข้างบนด้วย
คุณจิ้งจอก คุณจิ้งจอกแบ่งเราบ้างสิ
เฮ้ยทุกคน มันมีทองข้างบน
งั้นเราต้องใช้สปี ดทุกคนในการหนีเอาชีวิตรอด
นี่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 เราได้แล้ว ไฟเช้า นี่คืออะไร อ้าวทุกคน ค้าง
ทุกคนช่วยเราด้วยเรากินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาไทยหมอง20 ป่องก็ยังไม่หาย
แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาย่าย่าตามมาก็เลยใส่ปากอร่อยจริงๆ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดทุกคน แล้วเราก็ทำการเอาหีบไปด้วย เพราะว่าเราไม่มีหีบใส่ของ ชึบโอเคเรียบร้อย
โอ้ยให้ตายสิทำไม ฉันหาอะไรไม่เจอ ว้าวทุกคน
อุ้ยเราเจอป่าอันเขียวชอุ่มแล้วทุกคน
และเราก็เจอแกะแล้วสีเทาซะด้วย ขอให้หมด เราจะทำการฆา
ตอนนี้เราเพิ่งได้น้องแกะแค่2ตัวเอง
ตกรรม แกะนะทุกคนเราจะทำการฆาตกรรมแกะ มาจะดีๆ ตกน้ำไปแล้วเหรอ
ต้องการไม้
ทุกคน my god แกะว่ายน้ำเป็นด้วย สรุปเราจะมาเช็คของของเรากันนะ ท่านผู้ชม ทุกท่าน เราเริ่มจะหิวแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะเอากล่องคราฟของเรานี่ มาคราฟเป็นเตาเผา เชิบ แล้วก็ pickaxe
คนเราเจอถ้ำแล้ว โอ้ไม่ใช่ถ้ำอันนี้มันเป็นถ้ำเปิด แป๊บนึงแป๊บนึง มีของไหม เฮ้ย มีถ่านหิน ทำการเอาถ่านหินกลับด้วยนะ
งั้นเราก็จะทำการ craft pickaxe นะทุกคนเพื่อจะไปขุด หินต่อไป
โอ้ทุกคนมันเยอะมากเลย
เอาล่ะท่านพระเจ้าช่วยก็เมทอด อุ๊ยดูเหมือนจะมีคนอยู่ใกล้ๆอุ้ย ไม่ใช่คนดิ นั่นมันอ่ะไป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 แล้ว น้องหมาฆ่าแกะด้วยทุกคนเราได้ผลแกะมาเพิ่มแล้วแบบไม่ต้องจัดการเสียแรงวิ่งเหนื่อยๆเลย เราจะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราจะไปรวมตัวตอนที่เราจะไปรวมตัวตรงที่เราเกิดมาแล้วกัน ตอนนี้ข้าหิวอาหารไม่ไหวแล้ว ข้าจะตุยเย่แล้ว
โอ้โดนเบอร์รี่ปัด โอ้อีกแล้วอีกแล้วโอ้ใกล้ไม่ได้เลย
ยำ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 ได้แล้วอร่อยมากเลยนะครับ เนื้อหมูเนี้ยโคตรอร่อย
เนื้อหมูดิบเหรอ
เปล่าเนื้อหมูสด
อ๋อ
ฆ่า
ทุกคน
น้องวัว ฆ่าน้องวัว
มันมีอีกเกาะหนึ่ง
ฮะ
มันมีอีกเกาะหนึ่ง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มีอีกเกาะหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานั่นเอง
ไหนไหนไหนไปรวมตัวกันนะ
มาทางนี้มาทางนี้
คุณ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
เจ้าอยู่ไหนนี่คุณสุนัขจิ้งจอกพูดได้ คุณอยู่ไหน เฮ้ย
ข้าอยู่ริมน้ำอีกฝั่งนึงอ่ะ
ข้าอยู่ริมน้ำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันข้าทำไมไม่เห็นเจ้า
คนละฝั่งกัน
เจ้าอยู่ในดินแดงป่าอะไร
ป่า
ป่าเขียวสดเหรอ
ไม่
ป่าเบอรี่
ค่ะไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ข้างๆกันก็มีเกาะนะเฮ้ยทุกคนเราเจอต้นอ้อยด้วย
เฮ้ย หนูเจอ ไม่ใช่ ทุกคนเราเจอซอมบี้ชุดเกาะอุ๊ย อุ๊ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นคือไม่ใช่ซอมบี้ชุดเกราะทอง นั่นมันประตูนี่ DN ที่ เรียกว่า
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละข้าผ่านทางนั้นมา
ข้าจะเข้าไปในประตู DN
ทุกคนเราเจอน้องกระตุยอุ้ยน้องกระต่าย
ตุยนี่คือตุ๊ส ขุดทองได้ไหมเนี่ยคือน่าจะไม่ได้ มาเจ้าอยู่ที่ไหนกันหรือคุณสุนัขจิ้งจอก
เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลย
เก็บเบอร์รี่เลยก็อู้
ข้าทำการสร้างบ้านอยู่ตรงไหนดีเนี่ย
รู้สึกว่าป่าเบอร์รี่จะไม่ปลอดภัยนะทุกคน
โอ้ตอนนี้หิวอาหารมากเลยเอ้ยเรามีเบอร์รี่นี่ทุกคน
อุ้ย มีน้องหมาด้วย
ขอจะใส่หมวกก่อนนะ แล้วเรามีเบอร์รี่
คุณสุนัขจิ้งจอกคุณอยู่ไหนหุ้ย เฮ้ย ทุกคน คุณสุนัขจิ้งจอก เราเจอ สิ่งนี้เลยแทน
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยว
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
มาเพื่อนเดี๋ยวเกต ไม่ใช่ มาสิคุณสุนัขจิ้งจอกแล้วก็
เฮ้ยเราเจอแกะไม่เราเจอแกะอย่าเพิ่งข้าขอฆ่าแกะก่อนนะ
เขาชื่ออะไรนะ อีกคนนึง เดี๋ยวข้า แล้วอีกคนนึงเขาชื่ออะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้
เขาชื่อ
บรุกระเดกระโด
งั้นขอเรียกเขาว่าคุณแว่นดำ
เฮ้ยเราได้ขนแกะเมื่อกี้อันเนี้ย
เพราะว่าเขาใส่แว่นดำ
2 อันแล้ว
แล้วคุณแว่นดำหุยเหมือนเราจะเจอหมู่บ้านนะทุกคนเหมือนจะเป็นหมู่บ้าน
เฮ้ยอย่าเพิ่งรอข้าก่อนสิ
มีคุณโกเลมด้วย สุดยอดเดี๋ยวข้าจะไปรอที่หมู่บ้านแล้วกันนะ
นี่พวกนายแกอยู่ไหน
แล้วข้าจะไปปล้นรอละ เหมือนที่เจ้าไม่แบ่งข้ารอเลย อุ้ย
โอ้ย
คุณมาได้ไงนี่
ข้าก็วาร์ปมาไง
เฮ้ยนิสัยไม่ดี
ไม่บอกไม่วาร์ปข้าก็เดินมาไงข้าเห็นชื่อเจ้าข้าก็เลยวิ่งมา
โหมาได้ไงนี้ งั้นก็ทำการโดดเตียงเขาเลยแล้วกัน
คนมันจะมืดแล้ว
มันจะมืดแล้วเหรอ ทุกคนเราหาบ้านนอนก่อนนะ
ทำไมหมู่บ้านที่นี่เขาแบบว่ามีความพัฒนามากเหลือเกินนะ
ทุกคนมีมันฝรั่งด้วยสุดยอด
ไอ้นี่อู้เยอะมากเลย ข้าต้องเก็บอุ้ยมีแอมเบอร์ด้วย
เฮ้ยแบ่งแองเมโลฉันด้วยส
ข้าไม่ให้หรอก
ิเพื่อน ไอ้เพื่อนชั่ว
ข้าไม่ให้
ออกไปข้าจะนอนข้าจะนอนข้าจะนอน นอนไม่ได้อีกต่างหาก
ทุกคนของเต็มตัวหมดเลย
ทุกคนกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย ใกล้มืดแล้วนะแต่มันยังนอนไม่ได้
ความไม่เสร็จแล้วมั้ง
ท่านผู้ชม
ตอนนี้คุณแว่นดำไม่ได้อยู่กับเราแล้วทุกคน เขาทำการแยกย้ายไปไหนก็ไม่รู้นะ
ใช่ แล้วเขาก็ไม่พูด เพราะเราไม่ได้ยินเสียงเขา เขาไม่ได้อยู่แถวนี้ ซึ่งในที่สุด
เฮ้ย คุณพี่ขอนอน
ดิฉันก็นอนได้ แล้วก็คุณสุนัขจิ้งจอก คุณแม่นดำ
คุณนอนเร็ว อันไหนไหนว่าคุณจะไม่มา
คุณแม่นดำ มาเร็ว
เออ
คุณแม่นดำ โอ้โห
เราไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่ต้องนอนแล้ว เพื่อน
จะทำการครับ
ไม่ใช่คุณสุนัขจิ้งจอก เราต้องสู้ เข้าใจหรือเปล่า เพราะยังไง ถ้าเรานอนไปแล้ว เพื่อนเราก็ต้องนอนตาม แต่เพื่อนเราไม่มีเตียงนะ คือ คุณแม่นดำไม่มีเตียง คุณแม่นดำไม่มีเตียงนะทุกคน
ชื้อเราก็จะทำการทำน้องขวาน เอามาสิ อ้าว
เราจะมาดู
โอ้ทุกคนของเต็มตัวไปหมดเลย
ทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่าเราคราฟอะไรได้บ้าง ส่วนคุณแม่นดำก็ พยายามหาเราต่อไปแล้วกันนะ เพราะเราก็ช่วยคุณไม่ค่อยได้ ส่วนไอ้พวก
ปั๊บเช้าแล้ว ปั๊บเช้าแล้ว
เฮ้ย ในที่สุด
เอ้ยตอนเช้าแล้วทุกคน
ช้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำการปล้นของต่อเพราะว่าเรายังไม่ได้ปล้นแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะเนี่ย
เช้า
มันมีไม่เลย
ทำไมด้วย
โอ้ ทางนี้ทางตัน
เฮ้ย คุณสุนัขจิ้งจอกไปปล้นเรา ไปปล้นทำไมเนี่ย
โอ้น้องฟักทองเต็มเลย โอ้ ทางเข้า คุณพวกคุณเข้าได้ไงเนี่ย
ขอถามหน่อยอย่างหนึ่ง
ไม่มีเลย
อุ้ยมีเตียงสีม่วงด้วยทุกคน เราเก็บไปแล้วกัน
มันไม่มีบ้านเลยทุกคน
มีบ้านหลังนึง
มันมีบ้านเดียวมันไม่มีของอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมันมีบ้านสองหลังติดกันด้วย ของน่าจะเยอะแน่เลยเพราะหลังโคตรใหญ่อุ้ยหลังใหญ่มาก แต่ของนี่คือขอถอนหายใจ แต่ก็ไม้พอใช้ได้นะทุกคน
โอ้เราเจอทอง
เอ้ยเพื่อน นายเจอแต่ของดีๆอ่ะแบ่งเราบ้างดิ
เดี๋ยวเราทำการเอาไฟแช็กคืนให้เขาไป เราจะเอาทอง แล้วก็อันนี้ค่ะ อะไรคะ ที่เขาไว้ขี่ม้านะ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็แอปเปิล แค่เลย มีเตียงไหมอ่ะ
นี่จะ นี่ คุณสุนัขจิ้งจอกแบ่งเราบ้างดี
ไม่แบบ
อุ้ย งั้นคราวหน้าคราวหลังฉันจะไม่บอกว่ามีหมู่บ้านแล้วกันนะ
เก็บผักด้วย
เพราะฉันเป็นคนดวงดีสุด ส่วนไอ้พืชพวกนี้ก็ยังไม่โตเลยมีสาหร่ายโตในน้ำด้วยแกหญิง
โอ้ยทุกคนเราไม่สามารถเก็บผักได้ เอ้ยชาวบ้านมันเก็บของเราไปหมดแล้วโอ้ย เออตัวเราเต็มแล้วนะ โอ้ทุกคนเราจะลงได้ไหมเนี่ย ชึบชึบชึบ
เพื่อน นายไปปล้นที่บ้านไหนนี่
เฮ้ยมี ใครมาปล้นตรงนี้
ฉันเอง
เตียงหายไปเลย
มากันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเขาไปตัดต่อทีหลังแล้วกันนะ เดี๋ยวนะทุกคนเราขอทำการนี่ก่อนเลยนะ
ข้าต้องการเตียง
ชึบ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 ชับชับชับไอฮิปฮับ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  ฟักทองเราจะไม่เอาก็ได้นะทุกคน
มาปิดคลิปเขาแล้ว เชิญว่ามาเอาถึงขึ้นมาได้
เสียนเดินมาหลังเกาะแล้วเสียนก็เดินมา
เดี๋ยวเร็วๆมาพอกัน
เราเจอไฟแช็กด้วยนะทุกคนเราจะไปฆ่าเพื่อนเรานะ เราไฟแช็กไป
ของพี่ตอมนี่แหละพี่ตอมทีม เอามาขอเอาของเข้ามา
ไม่มีทางข้าจะจุดไฟแช็กเผาทุกคน
อ๋อ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าข้าจะจุดเผาหมู่บ้านนี้ด้วย ข้าจะไป เฮ้ย เขาจุดไฟก่อนได้ไหมนี่
อะไรอะ เตียงนอนก็เป็นแบบนั้น
เอาข้าเอาเตียงนอนมาให้เจ้าแว่นดำแล้วนะเจ้าไปขุดทำไมเนี่ย
มานี่มานี่ มานี่มานี่เซียนมาพี่
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะข้ามีงานต้องทำอย่างหนึ่ง
มาพี่มาปิดคลิป
อย่าพึ่งนะ
ปิดคลิปก่อน
ทุกคน 2 3
มา
ใส่
พี่นี่
อ๋อ
พี่บ้านไหนจะขึ้นแดง
ทุกคน
มาโอ้ยโอ้ยมีคนมาข้าไม่ต้อนรับเจ้าเอาไป
ใครหรือ
ตอนฟ้องชนะหน่อย
ฉัน
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปปิดคลิปกับคุณ สุนัขจิ้งจอกแล้วก็
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกปิดเลย ให้เพิ่งพี่ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนเข้าเดียว ใช่ละ
ก็นั่นแหละ
ใช่ละ ฮะ
ว่าปิดนะ
ว้ายว้ายตกน้ำตกน้ำ
เดี๋ยวค่อยตัดเอาที่หลังใช่ไหม
เซียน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 ต้มยำแบบนี้บ่เป็น เซียนเซียนเซียนต้มสิตายแล้วเซียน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  เซียน เซียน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 
ซื้อหยัง มาคลอบ
นักร้องมาแรกเลยไป
มายัง
ให้พึ่งไปเอาให้แล้ว
บ่หนูบ่ทันเฮ็ดช็อตสุดท้ายเลย ค่ะแล้ว
ขันตัดเถอะเนาะต้องตัดออกหลายเขาให้ช่วงกูกูกูนี่ล่ะ
ช่วยไม่ได้ดิพี่ตอมเพื่อนเขาด้านโอ้ย
มา
อ่า
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรหนูเฮ็ดเป็นกว่าพี่ตอม
เออนึกก็ขึ้นมาได้
หนูเก่งไง
มา เอ็มซีย่อนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้อย่าเพิ่ง one two three โอเคเอา
เอ๊ะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไม่ต้องเว้าพี่ต้องเว้าเองเดี๋ยวหนูจะตัดเอา
สำหรับคลิปนี้
แค่มันเห็นหน้าพวกเขาอ่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนอะ อะไรอะ อ๋อไม่มีอะไรทุกคนก่อนที่จะไปนั้นก็อย่าลืมโอ้ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราทั้ง3คนด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราทั้ง3คนด้วยนะที่อยู่ใต้คลิปนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไป
โอเค
อัดครึ่งชั่วโมงพอดี ตัดคลิป
ดูจะได้ของ
ขานตัดเท
ออกมาตัดคลิป
ลงเลยไม่ต้องตัดหรอก
โอ้ย ข้ามมา
หยุดแบกก็ที่ตัดคลิป อ๋อลงเหรอพี่ต้องดื้อพี่ต้องไปลบคลิปนี้ออกกัน